ฮะว่าไงนะ
เราขอจบกันแค่นี้นะ
ตัวเองน่ากินทางนั้นเลยอ่ะข้าววันนี้นะ แล้วก็อันนั้นด้วย เดี๋ยวเขาเอาชิ้นนี้ด้วยนะ นี่เลย แล้วก็เดี๋ยวเขาขอชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้
เออ
แล้วก็สองกล่องนี้ด้วยนะเขาจะไปฝากน้องนะ
โอเคก็ได้
อ๋อเราจะบอกไว้นะว่า ถ้าเกิดว่าจะเลี้ยงเราอ่ะ ต้องเลี้ยงเพื่อนเรา แล้วก็เลี้ยงคนในครอบครัวเราด้วยนะอ๋อแล้วก็เราจะเอาสองกล่องใหญ่นั้นด้วย เอาไปฝากหัวหน้างานเรา ทั้งหมดนี่เท่าไหร่คะ
6,450 บาทค่ะ
โอ้ถูกมากเลยอ่ะ
โหคุณสั่งมาเยอะขนาดนี้จะกินหมดเหรอ
กินให้หมดก็ห่อกลับบ้านไง ไม่เห็นจะต้องเดือดร้อนเลย หรือว่าเป็นปัญญาจ่าย
โหเธอ เราว่าแบบนั้นอ่ะ สั่งมาแบบพอดีดีกว่านะ เนี่ย เราว่าสั่งกันเกินไปนะ
นี่ จะเอาไงก็พูดมา น้ำหน้าอย่างเธออ่ะฉันเด็ดด้วยกระบุญแล้วนะ ไม่มีปัญญาจ่ายก็บอกมา เสียเวลาว่ะ รู้งี้ไปเดทคนอื่นดีกว่า
แล้วทำไมต้องเอาเราไปเปรียบเทียบกับผู้ชายคนอื่นด้วย
เขาอ่ะ จ่ายมื้อละเป็นหมื่นๆเขายังจ่ายได้ อันนี้แค่อะไรก็แค่หกพันบาทอืมทำเป็นไม่อยากจ่าย ถ้าไม่จ่ายก็จบจบๆกันไป ก็พูดมา เสียเวลา สุดท้ายก็ไม่กล้า สุดท้ายจอกว่ะ
เราว่านะ เราขอ จบกันแค่นี้นะ จบกันแค่นี้นะ จบกันแค่นี้นะเพราะเราเลี้ยงเธอได้ แต่เราไม่สามารถเลี้ยงคนในชีวิตของเธอได้ เพราะถ้าแบบนั้นก็เหมือนเธอเอาเปรียบผู้ชายเหมือนกัน
ฮะว่าไงนะ พูดมาได้หน้าไม่อาย น้ำหน้าอย่างแกเหรอ ไม่มีผู้หญิงคนไหนเขาเอาหรอก
เดี๋ยวก่อน
เธอไม่ต้องมาห้ามฉัน
ไม่ได้ห้าม แต่เราไม่เอาซูชิไป เพราะเราเป็นคนจ่าย
เออ เชิญเก็บไปกินคนเดียวเลยนะ ไอ้ทุเลศ
ไม่เป็นไรนะคะ ลูกค้าลูกค้าทานเยอะเรามีบัตรสะสมแต้มครบ 10 แต้มลูกค้าจะได้รับเค้กเนื้อบาวแซลมอนฟรีสองกล่องแบบนี้เลยค่ะ
ขอโทษนะคะ
เรื่องราวความรักอาจจะมีเรื่องที่ดีบ้างร้ายบ้าง แต่เชื่อว่าวันหนึ่ง คุณลูกค้าต้องเจอคนที่ดีพอแน่นอนค่ะ พวกเรา Alangkarn Sushi ขอเอาใจช่วยนะคะ